สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 7 เดือนมีนาคมนะครับพี่ๆครับผมราคาทองคำเนี่ยคงจะปฏิเสธกันไม่ได้ว่าหน้าบายเนี่ยเป็นต่ออย่างมากเลยครับนักลงทุนครับผมเป็นต่อในชนิดที่ว่าขึ้นมาทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักลงทุนครับแล้วอย่างนี้ราคาทองคำเนี่ยภาพรวมจะขึ้นต่อได้ไหมก็ต้องตอบตามเทรนด์และก็ตามแนวโน้มว่ายังสามารถขึ้นต่อได้โดยเป้าในการขึ้นของราคาทองคำในวันนี้ผมจะให้ไว้ที่ 2,155.57 2,173.09 และ 2,190.94 ตามลำดับนะครับ 3 ตัวนี้จะเป็นแนวต้านในอนาคตที่มีความสำคัญมันสำคัญยังไงคุณครับมันเป็นจุดสูงสุดในประวัติการเขาเรียกว่าเป็นจุดที่มีโอกาสจะชะลอกำลังกราฟฝั่งขาบายได้นะครับต่อให้ไม่ได้มีแนวต้านตัวไหนที่จะเคยสูงกว่านี้ก็ตามแต่มันจะมีนะครับนักทุนจุดที่เขาเรียกว่าเอาไว้ชะลอกำลังกราฟขาบายเพราะฉะนั้นขา sell คนไหนที่กำลังจะมองหาแนวต้านที่ย้อนกลับไปแล้วเนี่ยมันไม่มีแนวให้เราดูแล้วก็เอาแนวต้านที่ผมให้ไว้นี้เป็นตัวใช้ก็ได้แต่จริงๆเราอาจจะไม่ควรเรียกว่าแนวต้านนะควรจะเรียกว่าแนวชะลอกำลังกราฟมากกว่าเพราะว่าเขายังไม่เคยสร้างฐานที่บริเวณด้านบนมาก่อนเลยครับคำถามของขา sell ต่อมาก็คืออย่างพี่นกถามเนี่ยว่าสรุปแล้วทองเนี่ยมันจะย่อได้บ้างไหมครับมันจะลงได้บ้างไหมผมเองในพอร์ตก็อย่างที่นักทุนเห็นครับมีออเดอร์ไม้ sell เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลึกนะมีแค่2ไม้เล็กๆน้อยๆ 0.02 0.03 ประมาณนี้ ตั้งใจเข้าเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วและก็จะรอดูราคาการปิดตัวของเมื่อคืนนี้เหมือนกันว่าตื่นเช้ามาเนี่ยทองเนี่ยจะขึ้นไปทำ high ใหม่อีกไหมเพราะว่าถ้าทองคำขึ้นไปทำ high ใหม่อีกผมก็จะ cut loss ทิ้งนะการจะเทรดหน้า sell เนี่ยต้องบอกกับนักทุนว่าไม่ใช่เทรดไม่ได้แต่ถ้าถามว่าหน้าไหนไปต่อคือหน้า buy อยู่แล้วล่ะหน้า sell เนี่ยคนส่วนใหญ่จะทำได้เพียงแค่การเก็งกำไรเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งทำได้เพียงแค่การเก็งกำไรเท่านั้นเพราะฉะนั้นนักทุนจะต้องแบบว่าพยายามนะครับแบ่งคัดตัดขาดทุนถ้ากรณีที่มันผิดจากจุดที่เราได้มองเอาไว้แล้วและก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะในการเข้าเก็งใหม่ก็ได้ถามว่าผมกด sell ไปแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรคุณครับที่ราคาทองคำจะลง 1 ต้องบอกกับนักทุนแบบนี้ก่อนนะว่าข่าวที่จะทำให้ทองลงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยในตอนนี้โอ้โหใช้คำพูดแบบนั้นเลยเหรอคุณใช่ครับเพราะถ้าเราไปดูกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจแล้วจริงๆก็จะพบเจอว่ายังไม่มีตัวเลขตัวไหนนะที่จะสามารถมากดดันราคาทองคำได้แต่สิ่งที่น่าสนใจซึ่งจริงๆแล้วผมก็พูดมาหลายวันแล้วล่ะนักจุดครับแต่ทองมันก็ยังสามารถขึ้นทำไฮใหม่ได้เรื่อยๆแต่วันนี้ก็จะยังคงพูดเหมือนเดิมว่าตลาดหุ้น ตลาดหุ้นทำไมครับตลาดหุ้นเริ่มไม่ขึ้นแล้วเริ่มจะดันตัวเองขึ้นไม่ไหวเมื่อคืนนี้เฟดก็พูดดีนะทองเนี่ยขึ้น high ใหม่ได้แต่ตลาดหุ้นขึ้น high จริงครับแล้วก็เกิดการย่อตัวกลับลงมาไม่ว่าจะเป็น US 100 US 30 US 500 แล้วมันหมายถึงอะไรกับราคาทองคุณครับมันหมายความว่าสินทรัพย์ต่างๆที่ได้รับแรงสนับสนุนจากเรื่องราวของอัตราดอกเบี้ยกำลังเข้าสู่สภาวะอิ่มตัวครับนักลงทุนครับคือดัชนีหุ้นไปต่อเริ่มจะไปต่อไม่ไหวแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมาเป็นหน้า sell นะคือมันจะเริ่มเข้าสู่ช่วงของการปรับฐานส่วนตัวของราคาทองคำเองเนี่ยยังคงสามารถขึ้นอย่างต่อเนื่องได้โดยที่ไม่เสียโครงสร้างเลยขนาดบิตคอยน์เนี่ยเวลาขึ้นทำ high ใหม่นักลงทุนดูนะเขายังเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรเลยครับ ในช่วงของวันที่ผ่านมาบิตคอยน์เนี่ยมีบางจังหวะนะยังโดนทุบกลับมาที่ระดับประมาณ 59,000 เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเริ่มจะมีการแสดงถึงสภาวะอิ่มตัวบางอย่างและเดี๋ยวราคาจะเริ่มทำการปรับฐานดังนั้นสินทรัพย์ใดๆก็ตามแต่ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ในหลายๆตัวนะครับที่พุ่งทะยานขึ้นอย่างรุนแรงเลยเริ่มจะทยอยทำการปรับฐานกันทั้งหมดแล้วเหลือใครรู้ไหมครับเหลืออยู่2ตัวเพื่อนของเขาที่เราเทรดกันเป็นหลักนะตัวอื่นอาจจะมีอีกเยอะแต่ว่าผมไม่ได้ไปดูเขาเท่าไหร่แต่ที่เราดูกัน2ตัวเนี่ยคืออะไร เหลือ silver กับราคาทองคำที่ยังไม่เกิดการปรับฐานใหญ่หลังจากที่ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ครับนักลงทุนครับ คือคุณกำลังจะบอกว่าราคาทองเนี่ยย่อจะย่อเหรอ จะย่อไหม ผมคิดว่าเดี๋ยวจะย่อเดี๋ยวจะเริ่มปรับฐานแล้วนะครับแต่จะไม่ได้การลงลึกจนถึงขั้นกลับไปเป็นหน้า sell นะทุกท่านต้องเข้าใจจุดยืนของเขาก่อนเพราะว่ามันไม่มีข่าวลบจริงๆกับราคาทองคำครับการลงของราคาทองคำเนี่ยจะเป็นลักษณะของการลงเพื่อปรับฐานเท่านั้นเอง แล้วมันจะลงได้ลึกไหมอะครับคุณการลงได้ลึกไหมวันนี้ผมให้กรอบเอาไว้ตรงนี้ครับกรอบเล็กๆที่มีโอกาสจะลงได้ในวันนี้จะอยู่ที่ราคา 2136.73 แล้วก็ 2120.20 ครับถ้าลงลึกกว่านี้คือนักลงทุนจะโชคดีมากมันจะต้องมีข่าวเข้ามาทุบทองถ้าไม่มีข่าวเข้ามาทุบทองในคืนนี้ลงไม่ถึงนะแต่ตัวเลขด้านล่างผมจะใส่กำกับเอาไว้ให้ก็คือราคาประมาณ 2,098.05 เน้นย้ำอีกครั้งว่าขา sell อย่าเพิ่งดีใจว่าทองมันจะไหลไปที่ประมาณ 2,098 ได้จริงการจะไหลถึงตรงนั้นย้ำว่าต้องพึ่งพาข่าวสารถ้าไม่พึ่งพาข่าวสาร การลงตามเทคนิคสามารถลงได้เต็มที่ไม่น่าจะหลุดโซนสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเจอแรง buy เนี่ยกลับเข้ามาช้อนจากบริเวณโซนด้านล่างอีกครั้งหนึ่งครับนั่นหมายความว่าขา sell คนที่ติด sell อยู่ในบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ ยังพอลุ้นได้โดยมีเงื่อนไขว่าทองคำเนี่ยผ่านไปช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นก็แล้วทองต้องไม่ขึ้นทำ high ใหม่นะครับ ถ้าทองไม่ขึ้นทำ high ใหม่มันจะเกิดสภาวะอิ่มตัวและย่อโค้งกลับลงมาให้นักลงทุนอยู่ที่บริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ คือคุณกำลังจะหมายความว่าโซนน้ำเงินบนน่ะเหรอคะห้ามขึ้นไปถูกต้องโซนน้ำเงินบนเนี่ยถ้านักลงทุนไม่เห็นในช่วงเช้าๆบ่ายๆเย็นๆวันนี้จะมีความเป็นไปได้อย่างมากที่ทองคำขา buy จะยอมนั่งพักเหนื่อยให้ขา sell ได้เคลียร์ในโซนสีน้ำเงินตรงนี้ พี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันนะแสดงว่าขา buy ถ้าเกิดว่าผมไม่มีของอยากจะเติมเนี่ยก็คือมารอเติมด้านล่างเหรอครับถูกต้อง ถ้าถึงด้านล่างแล้วเนี่ยจะมีคนมารอเติมของ buy เป็นเพื่อนนักทุนเยอะเลยเพราะหน้า buy เนี่ยจะรู้กันดีว่า 2,130 2,120 ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีข่าวลบกับทองจริงๆเนี่ยมันหลุดไม่ได้พอมันหลุดไม่ได้ปุ๊บยังไงขา buy ก็ต้องเข้ากันที่บริเวณตรงนี้ครับนักทุน โอเคนะทุกท่านนะ บางคนเนี่ยถามต่อว่าแล้วผมใจร้อนเนี่ยกด buy เลยไม่ได้เหรอครับบางคนก็ทำกำไรหน้า buy มาอย่างต่อเนื่องแล้ว ถ้าเขาถือไม้ buy ตั้งแต่ด้านล่างมาเนี่ยเขาถือต่อได้เพราะว่าโซนน้ำเงินตรงนี้มันเป็นจุดประกันความเสี่ยงหมายความว่าถ้าราคาทองคำนะครับไม่ได้มีข่าวลบๆเลยเนี่ยทองมันไม่หลุดพอทองมันไม่หลุดปุ๊บขา buy คนที่ถือกำไรมาอย่างระยะยาวๆเขาถือต่ออยู่แล้วครับไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยแต่ อย่างที่บอกนะครับ อย่าทำการ buy บริเวณแถวๆตรงนี้โดยเด็ดขาดนักทุนครับเชื่อผมเถอะทองคำเวลาขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์มาพร้อมกับการส่งสัญญาณแจ้งเตือนในหลายๆสินทรัพย์ว่าคุณครับดัชนีในตลาดหุ้นเนี่ยผมก็เริ่มทำการปรับฐานแล้วนะอันนี้พวกนี้ต่างๆเนี่ยเวลาที่เขามีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันคือการส่งสัญญาณทั้งนั้นเลยนะนักลงทุนครับไม่ใช่ว่าการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยมันจะไม่ได้สามารถบ่งบอกอะไรกับเราได้มันบ่งบอกความรู้สึกแล้วก็เซนติเมนต์ของตลาดให้กับเราได้ดังนั้นทองคำ ยังคงพูดเหมือนเดิมว่ามันคือหน้า buy แต่หลังจากนี้มันจะคือหน้า buy ที่พร้อมจะย่อตัวกลับลงมาได้ตลอดเวลา พี่ๆพอจะเข้าใจตรงกันอยู่นะอ่ะอันนี้ก็เป็นการสรุปนะครับทองคำทั้งขา buy แล้วก็ขา sell ขา sell ถามว่าถ้าผมไม่มีของเนี่ยจะเข้าตรงไหนได้บ้างถ้าอยากจะ safe หน่อยก็ต้องรอจังหวะทองขึ้น high ใหม่แล้วค่อย sell กันอีกทีหนึ่งแต่ของผมเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแล้วก็มันยังไม่ได้ติดลบเยอะอะไรมากมายก็เลยถือเอาไว้ก่อนถือเป็นเพื่อนพี่ๆนักทุนขา sell ก่อนนะแล้วถ้าลงมาโซนน้ำเงินด้านล่างเนี่ยผมว่าก็คงจะปิดเก็บไม้ sell ไปแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาในการ buy ซ้ำต่อด้วยเนื่องจากว่ายังไม่มีข่าวลบที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นฐานทองคำหน้า buy ได้ ถ้าเกิดว่าขา buy เข้าใจตรงกันนะครับขอเลข1คนละ1ตัวส่วนขา sell ถ้าเข้าใจตรงกันกระผมรบกวนขอเลข2คนละ1ตัวด้วยครับขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนลทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียอย่าพลาดนะราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ LINE Krupaonewsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็น คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน QR Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ QR Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ Line ID ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ